พี่น้อง เจ้าว่ามื้อนี้ข้อยสิได้ตากผ้าห่มบ่ เหลียวเบิ่งขี้ฝ้าทางทิศตะวันออก คือทรงเป็นมืดๆ มาซั้นเดะ ข้อยย่างไปเบิ่งเครื่องซักผ้าก่อน จะเสร็จกี่โมง จะเสร็จกี่โมง